ก็ขอความตั้งใจของเธอที่มีเจตนาอันเป็นกุศลในคราวใด ขอให้ความปรารถนาของเธอในคราวนั้นจงกระทำได้ตามความปรารถนาของเธอในทุกๆประการ ไม่ว่ากิจอันนั้นจะเป็นประโยชน์ของตัวของเธอก็ดี กิจอันนั้นจะยังประโยชน์กับคนที่รักของเธอก็ดี กิจนั้นจะยังประโยชน์ในเขตพระพุทธศาสนาก็ดี ทุกความทุกความตั้งใจของเธออันเป็นกิจของเธอจงกระทำด้วยความราบรื่น และก็สำเร็จสมความปรารถนาของเธออย่างคล่องตัว ได้รับความพรั่งพร้อมสมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งคนทั้งบุคคลที่ไม่ใช่มนุษย์ ทั้งสิ่งที่เป็นถาวรวัตถุทั้งหลาย หรือวัตถุธาตุทั้งปวง ที่จะยังประโยชน์ให้เธอกระทำกิจของเธอสำเร็จได้ง่าย ก็จงมาพรั่งพร้อมสมบูรณ์กับเธอไม่ขาดสาย คำว่าไม่มีจงอย่าได้ปรากฏแก่เธอทั้งหลาย ลาภทั้งหลายจงหลั่งไหลมาสู่เธอไม่ขาดสาย จงยังประโยชน์ต่อความคล่องตัวของเธอในทุกๆเมื่อ และขอการเดินทางของเธอจะไปไหนมาไหนจะอยู่ที่ใดจงได้รับความคุ้มครองดูแลรักษา จากหมู่พรหมและเทวดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ติดตามคุ้มครองเธอให้ปราศจากโทษภัยและอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นสัพพทุกข์ใดๆ สัพพโศก สัพพโรค สัพพเคราะห์ สัพพอันตรายทั้งหลาย จงอย่าได้ปรากฏแก่เธอทั้งทุกคน ทั้งบุคคลที่เป็นที่รักของเธอด้วย อยากให้ความบริบูรณ์สมบูรณ์พรั่งพร้อมด้วยจตุรพิธและพรชัยทั้งสี่ประการ อันมีทั้งอายุ วรรณะสุขะและภาละ พร้อมทั้งปฏิภาณจงยังปรากฏแก่เธอทั้งหลายนับแต่นี้จนกว่า เธอจะถึงซึ่งอริยมรรคและอริยผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนาตั้งแต่พระโสดาปัตติผล จนถึงอรหัตผลได้ง่ายในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ